สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับ มาคลิปนี้เรามาชมพระกรุกันนะครับผม นี่ใครรู้จักมั่งเอ่ย อันนี้เป็นพระมเหศวรนะครับ กรุวัดวังบัวนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผม เป็นพระยุคต้นรัตนโกสินทร์นะครับ ประมาณอายุก็ 220 ปีนะครับ เป็นเนื้อชินเขียวหรือชินอุทุมพรนะครับผม พระกูนี้ก็ ขึ้นที่วัดวังบัวนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะฮะพระมีประสบการณ์นะครับ ก็ มีทั้งพิมพ์ ชินราชใบเสมานะครับ มีพิมพ์อุปคุตแล้วก็มี พิมพ์มเหศวรมีหลายๆพิมพ์มีหลายพิมพ์นะฮะแต่พระมีไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชินเขียวหรือชินอุทุมพรนะครับ นี่ฮะ พระ200 กว่าปีนะครับพุทธคุณสุดยอดนะครับ เมตตาคงกระพันครบนะฮะ นะครับ พุทธคุณก็คล้ายๆวัดพระศรีนะครับ ใช้แทนกันได้เลยนะครับผมนะฮะ ดูแทนใช้แทนกันได้นะครับดูเนื้อแทนกันได้นะครับคาบไขคาบกรุ นะครับคาบไข เนื้อหาสาระเหมือนกันนะครับ นี่ สวยทั้งคู่นะฮะ นะครับ พระกรุนี้จะไม่ได้แยกพิมพ์นะครับ ไม่ได้แยกพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ นี่ฮะ องค์นี้ เคยเป็นแชมป์ติดที่หนึ่งนะครับ เจ้าของเขาเคยส่งประกวด นะครับ แต่ไม่ใช่งานสมาคมนะครับก็มีการส่งประกวดมาครั้งหนึ่งติดที่หนึ่งนะครับ ผมซื้อมายังไม่ได้ใบมานะครับเดี๋ยวรอเขาส่งใบมาให้นะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพเนี่ย ดูง่ายนะครับ แท้เบสิกเลยนะครับผมนี่ฮะชินเขียวหรือชินอุทุมพรนะครับ นี่ฮะ องค์นี้จะ คล้ายๆชินเงินเหมือนกัน นะครับ คาบกูคาบไข่นะครับ เรียกว่าไข่แมงดานะเห็นไหม องค์นี้มีไม่เยอะนะอีกองค์สวยมากอีกองค์มีเยอะเลยนะ แต่ก็หน้าตาสวยเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ฮะเห็นคาบไข่ไหมครับ ไข่แมงดานะครับเห็นไหม คาบไขปานดำนะครับมีครบสูตรนะครับ ปานดำตรงหัวเข่าเห็นไหมครับ นี่เอกลักษณ์พระชินเขียวนะครับต้องมีนะฮะจุดสัมผัส จุดที่สูงจุดสัมผัสจะต้องมีนะครับ ปานดำนะครับ นะฮะตรงหน้าอกก็มีนะฮะ ปานดำ นี่ตรงหน้าก็มีนะปานดำนะครับ ดูง่ายฮะพระดูง่ายนะครับ พระ200กว่าปีนะครับ ประมาณก็220ปีนะครับ เนี่ยปานดำนะครับ คาบไข่เดิมๆนะครับ ตรงนี้ ไข่เดิมอย่างโหดนะครับนี่ ฮะ สวยทั้งคู่นะตรงนี้ได้องค์นี้ได้ไข่เดิมนะครับ นะฮะ เนี่ย เป็นไข่แมงดาเลยฮะ แบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาศึกษานะนี่นะฮะ ไข่ขึ้นนะเห็นไหม ดูง่ายจัดเลยตรงนี้ ดูง่ายทั้งคู่เนี่ย บานดำตรงหัวเข่านะครับ พาน่าใช้นะฮะ ราคาก็อยู่ที่พันกลางๆนะครับผม สวยๆก็ นี่ถือว่าสวยนะอยู่ที่มือขายนะครับมือใหญ่ขายแพงเลยนะครับ นี่ ปานดำเห็นไหมครับ หัวเข่าก็มีนะ นี่ตรงหน้าอกนี่มีหลายจุดเลยนะปานดำนะครับ ต้องมีนะต้องมีนะครับถ้ามีคือแท้เลยนะครับปานดำ เนี่ย หน้าอกชัดเลยนะ จุดสัมผัสนะจะเกิดปานดำนะครับนี่ตรงหน้านี่ก็มีนะครับ ไข่เดิมๆตรงนี้ไข่ยังโหดนะครับ เผื่อ FC ท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวบอกราคานะครับผม สวยทั้งคู่นะครับผม สวยทั้งคู่นะฮะ คู่นี้ยกชุดนะครับถ้ายกคู่เอา 13,000 นะครับผม นะครับยกคู่เอา 13,000 นะครับ นะฮะ ประกันแท้ให้ด้วยนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมนะ สวยทั้งคู่นะฮะนี่ได้ไขโหดนะครับ นี่ เห็นไหมดูง่ายนะครับ องค์นี้จะ 7,500 นะครับองค์นี้ 6,500 นะครับผมนะฮะ ยกคู่ 13,000 นะครับผม องค์นี้ได้ไข่เดิมนะครับ ซ้ายมือได้ไข่เดิม นะครับ อันนี้ก็สวยนะ องค์นี้หน้าตาติดชัดนะครับ นี่ ยกคู่ 13,000 นะครับผม สวยทั้งคู่สวยทั้งคู่นะครับ พระน่าใช้นะครับผม นะครับ ก็สร้างยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับผม200 กว่าปี นะครับ อายุพระก็ จัดว่าเป็น พระที่น่าใช้นะประสบการณ์เยอะนะครับ ประสบการณ์ก็นะครับแคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยมนะครับใช้ได้หมดนะครับผม ก็พระมเหศวรนะก็หลายท่านก็ คิดว่าจะมีพุทธคุณด้านคงกระพันอย่างเดียวไม่ใช่นะ มีครบนะครับ พุทธคุณครบนะฮะ ทั้งเมตตานะครับคงกระพันแคล้วคลาดนะครับใช้ได้หมดนะครับผม อ่ะลองดูนะครับ FC นะครับพระแท้ราคาแบ่งปันนะครับ ก็กึ่งโชว์กึ่งขายนะฮะ นะครับ ขายไม่ได้ก็เก็บนะฮะพระแท้ดูง่ายนะครับผม เอาไว้ดูนะครับเอาไว้ดูเป็นองค์ครูนะครับ ใช้ดูแทนกรุวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดสุพรรณได้เลยนะครับ ดูเนื้อแทนกันได้นะฮะไข่คล้ายกันไข่เหมือนกันเนื้อเหมือนกันเลยนะฮะนะครับ เนี่ย ไข่ดูง่ายนะ เนี่ยเขาเรียกไข่วัวนะครับ นี่ตรงนี้นี่ขึ้นเป็นเม็ด นะครับ เนี่ย ขึ้นเป็นไข่แมงดาเลยนะครับ ได้ไข่เดิมนะครับ ตรงนี้ก็ได้สวย ตรงนี้ได้สวยหน้าตานะครับ ไข่ก็ยังมีนะครับ สวยทั้งคู่นะสวยทั้งคู่นะ พระมเหศวรนะครับกุวัดบางบัวนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับ FC นะครับเอามาให้ชมกันนะครับผม2องค์นะครับสวยทั้งคู่นะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับผม โอเคนะครับ